หน้านาจะมาคิดใกล้ ว่าสั้นพันผ่าน นั่งนับวันใจ จากเป็นอีหยังฝากบอกว่าสั่งก็ยังคิดฮอด คมใจเอาไว้ตลอด สวัสดีพี่คำล้นจ้า สวัสดีพี่กรณ์สวัสดีพี่พ่อห้างนะคะ สวัสดีพี่จำหลัดค่ะ สวัสดี จากเป็นอีหยังฝากบอกว่าสั่งก็ยังคิดฮอด คมใจเอาไว้ตลอด ว่าอุดรใจดำทำหยังกับน้องหม่นมองแล้วไม่จดจำส่งมา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มาแบ่งปัน คำลนนะคะ สวัสดีคุณพี่คำลนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ฟังเพลงไปเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกแห้งกับว่ามีความเบาเป็นห่วง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะมือนั่ง ทางรักเก่า อย่าปล่อยให้น้องนอนเหงา เมื่อฝนตั้ง กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ สวัสดีเพื่อนคนสวย ยังไงก็ขอปิดเสียงแป๊บนึงแล้วค่อยเปิดเปิดปิดปิดทักทายกันนะคะ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายจากเป็นอีหยัง ปากบอกว่าสั่งกะยังใจอ่อน ยามสิกิน สิ ฟ้ามืดมนเมื่อหน้าฝนกลางปีนี้ บ่แม่นบ่ฮัก แต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพอ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ ข้างกันอ้ายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบ่ บ่ดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ทนฟัง ค่อยอันนี้ก็ได้ ถ้ามันแรงแรงเข้าจันฉายก็จะปิดลำโพงก่อนนะคะ แต่พอมันเบา จันฉายก็จะเปิด ชีวิตน้อง เกิดมาเศร้าหมอง เพราะน้องเป็นคนใจง่าย วีกับพี่สองคน รักเอ๋ยเคยชื่นกลับมาขมขื่น คุณพรสวัสดีนะ สิริวัฒน์สวัสดีกันเอาเด้อค่ะเด้อ <laughs> จันฉายมันมีคำสิเว้าเนาะค่ะ มีคำเดียวคือคำว่าขอบคุณนะ นะคะ ทักทายกันไปเลยนะคะ ขอโทษขออภัยหลาย ๆ เด้อจ้า ดูไลเหตุไฉนไม่ลาสักคำ สาวผู้ใด บ่สงสารแฟนอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ โชคดีกับคนไม่ซา นิสัยบ่ดี เขาหา สวัสดีพี่จำรัด สวัสดีพี่พ่อห้าง สวัสดีพี่อ ฝนตกแห้งไหมไอ้ <laughs> ฝนตกแห้ง ฝนตกแห้ง เองนะคะ เพราะบ่เพราะกับอดสาฟังเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะทำยังไงให้มันได้นาที ให้มันผ่านไปนะคะ ให้มันผ่านชั่วโมงผ่านเวลาไปนะคะ ที่สิเว้าก็เว้าบ่ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน จันท้ายก็บ่มีคำใดเนาะค่ะ ที่สิเทียบเท่าคำว่าขอบคุณนะคะ สวัสดีรอบห้องจ้า เจ๊ใหญ่ก็อยู่นะคะ เจ๊ใหญ่ก็อยู่ คือจังห่วงหา คิดนำอำลำ คิดฮอดถ้อยคำ คิดฮอดแววตา จากเป็นอีหยัง ปากบอกว่าซังกะยังใจอ่อน ยามสิกินสิคำลนนะคะ สวัสดีคุณพี่คำลนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ฟังเพลงไปเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกแฮงกะบ่มีความเว้า หน้าหนาจะมาคิดไกล ว่าสั้นผ่านผ่าน นั่งนับวันใจ